ค่ะ สวัสดีค่ะ ป้ากะปีเด้อค่ะ ได้ไปเก็บบักกอกมา อุ้ย บักกอก นี่ บักกอกแซ่บ บักกอกหวานเด้อจ้า นี่ บักกอกแซ่บ บักกอกหวาน อุ้ย ไปเก็บมาใหม่ๆ สดๆ เลยค่ะ ไปสอยมากับลุงนพพรค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ นี่ ป้าสิเอามาบ่มไว้นำให้มันสุกเนาะค่ะ เอาบ่มไว้ ใส่ถุงเอาไว้นี่ละ บ่ต้องไปเข้าตู้เย็น ใส่ถุงเอาไว้ให้มันสุก ตอนนี้มันใกล้สิสุกแล้วค่ะ มันฮามแล้ว มันฮามค่ะ มันใกล้สิสุกแล้ว คันมันสุกนี่สิแซ่บหลายเด้อจ้า คันมันสุกนี่แซ่บหลาย เฮาก็เอาไปใส่ช่องฟรีซเอาไว้กินได้ยังปี พอแต่เฮาสิกินเฮาก็เอาออกมาแช่น้ำใส่ได้เลยค่ะ คันเฮาบ่แช่น้ำเฮาก็ฝานใส่เลย โอ้ แซ่บคือกันเด้อค่ะ แซ่บคือกันค่ะ นี่คือบักกอกค่ะ บักกอกข้างบ้านป้าค่ะ ป้าไปเก็บมาใหม่ๆ สดๆ หว่างกี้นี่ค่ะ ค่ะ อุ้ย เป็นไดค่ะ เอฟซี ท่านผู้ชม สิแบ่งไปกินนำบ่จ้า บักกอกค่ะ สิแบ่งไปกินนำบ่ อยากได้มาเอาเด้อค่ะ อยากได้มาเอา มาแบ่งเอา ป้ามีหลาย ป้าเอาเบี้ยเอาต้นมันมาปลูกพร้อมค่ะ ได้เบี้ยได้ต้นมันมา สิมาปลูกไว้ หาเขาอ้อมฮั้วอ้อมหยังแล้ว เฮาสิบ่ได้ไป เฮาสิบ่ได้กินเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้อ้อมแล้วฮั้ว เฮาก็ยังเข้าไปเอาได้อยู่ อยู่อันบ้านของเพิ่น อยู่เขตแดนของเพิ่น ถ้าเพิ่นล้อมฮั้วมื้อใดตาย เฮานี่ไปเอาบ่ได้แล้วค่ะ จักสิไปจั่งใดแล้วค่ะ ก็สิบ่ได้กินบักกอกแซ่บตั๊วที่นี่ เฮาก็สิเอามาปลูกเอาไว้ค่ะ ปลูกเอาไว้สิได้กินบักกอกแซ่บๆ ตลอดปีตลอดชาติค่ะ บ่ต้องเฮ็ดให้มันต้นสูงต้นใหญ่ เฮาตัดแต่งพุ่มแต่งต้นมันให้มันต้นน้อยต้นหยังเนาะ เฮาก็สิได้กินของแซ่บของนัวค่ะ เพีย โอ้ย หน่วยบ่คืออันต้นอื่นเด้ป้า เคยเอามากิน ซื้อมากินนี่ บ่ได้เป็นหน่วยจั่งซี้เด้ หน่วยบ่ใหญ่ หน่วยบ่ยาวจั่งซี้เด้ อันนี้หน่วยใหญ่หน่วยยาว โอ้ ค่ะ เป็นตากิน เป็นตาแซ่บเนาะ ค่ะ เป็นตากิน เป็นตาแซ่บ โอ้ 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 ค่ะ เพีย เพีย โอ้ เบิ่ง เบิ่งค่ะ เอฟซี พี่ เพีย เป็นตากิน เป็นตาแซ่บ โอ้ย หน่วยโอโปเอเปะ ค่ะ เพีย เอ้ย แต่มันสะออน สะออนซะ สะออนหลายซะ ค่ะ สะออน สะออน อุ้ย ค่ะ นี่ บักกอกเนาะจ้า บักกอก บักกอกบ้านเฮาค่ะ ของใหม่ของสดจากต้นค่ะ บักกอกของใหม่ของสดจากต้นเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ค่ะ โอ้ นี่ล่ะ ป้าอยากให้เอฟซี ท่านผู้ชมได้มาลองชิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใด เฮ็ดแจ่ว แจ่วบักกอก แจ่วพริกป่น แจ่วพริกดิบ กะแซ่บเด้อค่ะ บักกอก เดี๋ยวป้าสิเฮ็ดให้กิน เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ แจ่วบักกอกเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ นี่ล่ะคือแจ่วบักกอกเนาะ ค่ะ แจ่วบักกอกเนาะ เพีย เฮ็ดแจ่วพริกป่นกะแซ่บเด้จ้ะ จ้า ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ค่ะ